หน้าเฟซส่วนตัวหรือเพจ Facebook การมองเห็นจะลดลงอย่างมากจนแทบจะมองไม่เห็น โดยเฉพาะการโพสต์ขาย เพจ Facebook ยังมีลูกเล่นให้เราได้ทดลองอีกเยอะแยะมากมาย แต่บางคนอาจจะใช้เพียงแค่โพสต์เรื่องราวหรือโพสต์ขายของ จากนั้นก็แชร์แล้วก็ออก คลิปนี้แอดมินจะมาแนะนำ 9 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเพจ Facebook เพื่อให้ทุกคนได้นำไปใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่ พร้อมแล้วมารับชมได้เลยครับ ManyFrame กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า 500 แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ 80 สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ www.manyframe.com ข้อที่ 1 เพจ Facebook ทำ SEO ได้ การทำ SEO พูดง่ายๆก็คือทำให้คนมีโอกาสค้นหาเพจของเราเจอมากยิ่งขึ้น ถ้าเรายังไม่ได้ทำแบรนด์ ก็ลองตั้งชื่อเพจที่เกี่ยวข้องกับสินค้าดู และใส่รายละเอียดให้ครบ โดยเฉพาะช่องแนะนำธุรกิจ ก็ควรมี keyword ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าด้วย แอดมินจะแปะวิธีการทำ Facebook SEO ให้ตรงกับ description ด้านล่างนะครับ ข้อที่ 2 การมองเห็นถูกลดลงเยอะมาก หลังๆมาไม่ว่าจะเป็นหน้าเฟซส่วนตัวหรือเพจ Facebook การมองเห็นจะลดลงอย่างมากจนแทบจะมองไม่เห็นเลย โดยเฉพาะการโพสต์ขาย ถ้าไม่อยากถูกปิดการมองเห็น ก็ลองหันมาทำคอนเทนต์ที่คนอยากรู้หรือเป็นประโยชน์ดู ยิ่งเราทำให้คนมีส่วนร่วมได้มากเท่าไหร่ โอกาสในการมองเห็นก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ข้อที่ 3 เพจ Facebook สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ด้วยนะ สำหรับบางคนอยากจะเอาเพจ Facebook เข้าร่วมกลุ่มเพื่อที่เวลาแชร์อะไรไปแล้ว ก็จะแชร์ในนามเพจได้เลยทำให้คนกดเข้ามาดูโปรไฟล์เพจได้ทันที แต่การเข้าร่วมกลุ่มด้วยเพจก็ต้องดูก่อนว่ากลุ่มนั้นอนุญาตให้เพจเข้าร่วมได้หรือไม่ ไม่ใช่ทุกกลุ่มที่เข้าร่วมได้นะ ข้อที่ 4 1 Account สามารถสร้างเพจกี่เพจก็ได้ เพจ Facebook เราสามารถมีกี่เพจก็ได้ใน 1 Account ไม่จำเป็นต้อง 1 เพจต่อ 1 Account แนะนำว่าถ้าคุณขายสินค้าหลายอย่าง ให้แยกทำเพจ เพจละสินค้าจะดีกว่านะครับ เพราะเวลาทำโฆษณากลุ่มเป้าหมาย ลูกค้าก็จะได้ไม่ตีกันมั่วนั่นเอง ข้อที่ 5 เพจ Facebook บางเพจก็เอาปุ่มไลค์ออกแล้วนะ หากสังเกตให้ดี Facebook ได้ทดสอบเอาปุ่มกดไลค์ออกแล้ว และเหลือเพียงแค่ปุ่มติดตาม ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าการได้ผู้ติดตามจะมีประโยชน์มากกว่าการกดถูกใจเพจ เนื่องจากว่าคนที่ติดตามจะได้เห็นข้อมูลจากเพจเรา และแสดงให้เห็นว่าเขากำลังสนใจเพจเราอยู่ ข้อที่ 6 เพจสามารถตั้งค่าบอทให้ตอบคำถามยอดฮิตได้ บางครั้งแอดมินก็อาจจะต้องตอบคำถามซ้ำๆ เช่น ค่าส่งเท่าไหร่ สินค้าราคาเท่าไหร่ แต่เราสามารถตั้งค่าบอทให้ช่วยตอบคำถามที่เรามักจะเจอได้ เป็นการลดเวลาที่ต้องมานั่งตอบคำถามซ้ำๆได้อีกด้วย ข้อที่ 7 ไม่รู้ว่าโพสต์ที่ทำไปอันไหนดี ให้ไปดู Insight เปรียบเทียบได้ เวลาทำโพสต์ไปเราก็อยากรู้ว่าโพสต์นี้ ถ้าเทียบกับโพสต์อื่นๆ มันจะมีประสิทธิภาพหรือเปล่า เราก็สามารถดูได้ที่ Insight Page เพื่อเปรียบเทียบได้ ซึ่งมีทั้งยอดคนกดไลค์ การมีส่วนร่วมช่วงเวลายอดนิยมของแฟนเพจเรา และอื่นๆอีกมากมาย เป็นเครื่องมือที่คนทำเพจควรจะใช้เป็นอย่างยิ่ง ข้อที่ 8 เพจ Facebook คนกดติดตามเพจยากกว่ากดไลค์ การได้ผู้ติดตามเพจ Facebook ย่อมดีกว่าได้คนกดไลค์ เพราะว่าคนที่กดติดตามมีโอกาสจะเห็นโพสต์ได้มากกว่าคนที่กดไลค์ และยังจะได้กลุ่มเป้าหมายที่แท้จริง แถมเรายังสามารถโพสต์เพื่อสื่อสารทำให้การมองเห็นเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติด้วย ข้อที่ 9 ขายของหลายอย่างไม่ควรทำเพจเดียว การขายของหลายอย่างถ้าเรายังไม่มีชื่อเสียงมากพอ แนะนำว่าให้แยกเพจขายไปก่อน ยกเว้นเสียแต่ถ้าคุณขายสินค้าหมวดเครื่องใช้ในบ้าน อันนี้ก็สามารถทำได้ เพราะว่ามันถูกจัดว่าเป็นหมวดหมู่ สาเหตุที่ไม่แนะนำ เพราะว่าเมื่อเราทำโฆษณาจะไม่ได้ลูกค้าที่ตรงกลุ่ม และอีกอย่างจะสร้างความสับสนให้กับผู้เยี่ยมชมได้ เพราะฉะนั้นหากยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักก็แยกกันไปก่อนดีกว่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องน่ารู้ของเพจ Facebook จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่อันนี้จะขอแนะนำหลักๆที่ควรรู้ให้ก่อน หากใครกำลังสนใจทำเพจ Facebook ก็ลองเข้าชมเว็บของเราดูก่อนก็ได้นะครับ มีเทคนิคต่างๆสอนฟรีให้เพียบเลย ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Marketing in Secret ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ